สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอมมี่ก็จะมาสาธิตการใช้แป้ง มะรุมทองคำนะคะ แล้วก็ก็คือชื่อเต็มของเขานะคะ ก็จะชื่อว่า PANYA Soft Focus Golden Moringa Powder วันนี้นะคะก็จะไม่ใช่แค่มาทาแป้งให้ดูอย่างเดียว เอมมี่ก็จะไปทำกิจกรรมในระหว่างวันด้วยนะคะ เพื่อที่จะทดสอบคุณสมบัติแล้วก็เนื้อแป้งนะคะ ว่ามีคุณสมบัติตรงตามที่เราระบุไว้หลังกล่องหรือเปล่านะคะ ของเราจะมีทั้งหมดสองสีให้เลือกนั้นนะคะ ก็คือก็จะเป็นสีศูนย์สองนะคะ ตัวนี้ ก็จะเหมาะกับ สาวเอเชียนะคะ ผิวขาวอมชมพูหรือว่าขาวเหลืองค่ะ อีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีศูนย์สามค่ะ ศูนย์สามนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับสาวผิวเข้ม สาวผิวแทนนะคะ เอมมี่เองก็จะชอบใช้สีนี้นะคะ ศูนย์สาม นี่ อันนี้ ศูนย์สองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์สาม วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะคะ เอมมี่ก็จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอก ก็ต้องเตรียมตัว เพราะว่ามันจะเป็น outdoor เนาะ สระว่ายน้ำไปสนามเด็กเล่น แล้วก็ไปทานข้าวกับแม่ๆนะคะ เอมมี่จะทาครั้งเดียวนะคะ วันนี้แล้วก็จะทดสอบประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าหมดวันกิจกรรมที่เอมมี่ทำแล้ว น่าจะยังโอเคไหม สี สีแป้งของเราจะเปลี่ยนไหม น่าจะ เอ่อ จะเยิ้ม จะเทา จะวอกอะไรหรือเปล่านะคะ จะเมื่อกี้นะคะ เอมมี่ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ด้วยสบู่ น้ำผึ้ง PANYA นะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เอมมี่ก็จะทาบำรุงผิวนะคะ นี่ค่ะ หลายคนจะขยับจะชอบเขย่าเนาะ ให้ทองฟุ้งๆใช่ไหมคะ บางคนก็จะหยดก็คือสามารถบีบออกมาได้เลย เน้น นี่ Golden Oil ค่ะ สามารถหยดใส่ที่มือ แล้วก็แตะๆ แล้วก็ทาบำรุงที่ ที่หน้าของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าตัว ตัวทองคำเนี่ยคุณแม่ๆไม่ต้องวอร์มแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปวอร์มเนี่ยเดี๋ยวเนื้อทองเขาจะซึมเข้าไปที่มือเรานะคะ การที่เราจะแต่งหน้าให้ติดนะคะนานๆ สิ่งสำคัญก็คือการเตรียมผิวของเราค่ะ เราต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ต้องใช้ครีมบำรุงที่ดีนะคะ กันแดดค่ะ จะเป็นตัวกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เอมมี่ก็จะใช้ตัวกันแดดสูตรเดิมของเราเลยนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดี เอมมี่ก็หยด เอ่อ บีบใส่ มือนะคะ ไม่ได้บีบเยอะเลยนะคะ แค่ประมาณเม็ด เม็ดข้าวโพดอะค่ะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ หลายคนอาจจะรอให้ ครีมกันแดดเขาเซ็ตตัวนะคะ สิบนาที สิบห้านาทีก็ได้ พอแต่งหน้าเสร็จออกไปก็น่าจะพอดีค่ะ ก็บำรุงก็ปกป้องผิวของเราได้ นี่ผิวเราก็จะ ปรับให้ดูกระจ่างใสขึ้นอีกระดับหนึ่ง อันนี้เบอร์ศูนย์สามนะคะ แป้งจะ นุ่มแล้วก็ละเอียดมากเลยค่ะ สำหรับผิวขาว อมชมพูนะคะ ผิวขาวเหลืองแล้วก็ ฝั่งนี้นะ เอมี่จะใช้เป็นแปรงค่ะ เพราะว่ามันมันเร็วอะค่ะ เบลอรูขุมขน อ่า อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเอมี่จะใช้เป็น พับแล้วกันค่ะ ถ้าใครจะไปงานนะคะ คุณแม่จะไปงาน อีเวนต์ หรือว่า ไปงานสังคมต่างๆ ก็ใช้เป็น พับตบๆไปนะคะ จะให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ เนื้อแป้งของเรานะคะ ก็จะมีส่วนผสมของ ครีมรองพื้นด้วยค่ะ นิดนึงค่ะ ไม่ไม่เยอะมาก มันจะช่วยลดขั้นตอนนะคะ ทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายและก็เร็วยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เอมี่ก็จะแต่งให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่เอมี่แต่งทุกวันนะคะ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
เหมาะสำหรับแม่ๆนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาจะต้อง ใช้ ตบนิดนึงค่ะ ทำให้หน้าเรา คมแล้วก็ดูมิติขึ้นนะคะ โกออกสีทองๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะต้อง ใช้ตัวนี้นะคะ เราใช้ตัวน้ำมันมะรุมนะคะ สูตรใดก็ได้นะคะ นะคะ ทาทิ้งไว้ก่อน ช่วง ที่เรา แต่งหน้า ถ้าเป็น everyday look นะคะ เอมมี่ก็จะไม่ไม่ขีดไม่กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ไม่ไม่ติดขนตานะคะ ก็จะ ปัดมาสคาร่าบางวันก็ไม่ปัด เมื่อกี้ที่เอมมี่ทาน้ำมันบำรุงบำรุงไว้แล้วนะคะ ก็สามารถเช็ดออกได้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะให้ลิปสติกติดทนนานนะคะ แล้วก็ ควรที่จะเช็ดน้ำมันออกไปนะคะ เพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ยเขาจะช่วยล้างเครื่องสำอาง ถ้าเราอยากให้ลิปติดทนนานเราก็ต้อง เช็ดน้ำมันออกไปนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Everyday Look ก็คือเป็นลุคที่เอมมี่แต่งทุกวันนะคะ แบบเร็วๆได้เดี๋ยว แม่คนไหนที่แต่งหน้าไม่เก่งนะคะ เดี๋ยวแต่งบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะชินเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะชำนาญเองนะคะ เอมมี่ก็จะทา ศูนย์สาม ใช่ไหมคะ ทั่วหน้า แล้วก็เอมมี่ก็จะทาเป็น ศูนย์สอง เป็นไฮไลท์ มีความแห้งๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็น finishing look นะคะ Finish look เย้ โอเค ไป let's go ไป playground กันดีกว่า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ นี่คือ กล้องสดนะคะ ถ่ายสดๆ ไม่ได้ใช้แอปนะคะ จาก iPhone ยิ่งออกแดดนะคะ หน้าก็จะยิ่งฉ่ำนะคะ ฉ่ำวาว ดูเงา ดู ใครที่ชอบ เอ่อ ผิวที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็แนะนำแป้งตัวนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เอมมี่ก็กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าโมง ก็ตอนนี้ก็หกชั่วโมงพอดีเลย หกชั่วโมง ห้าโมงห้าโมงจะเห็นว่างานผิวดีมากนะคะ แป้งตัวนี้นะเหมาะสำหรับแม่ๆนะคะ คนที่ชอบออกกำลังออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ คนที่เล่นโยคะปั่นจักรยานนะคะ ใช้ได้ เวลายิ่งยิ่งเราไปออกกำลังกายนะ เหงื่อออกเนี่ยเอมี่รับประกันเลยค่ะ รับรองว่าจะไม่มีคราบนะคะ จะไม่ไหลเยิ้มแล้วก็ไม่เหนอะหน้าแน่นอนหน้าจะรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้ทาแป้งด้วยซ้ำจะรู้สึกสบายผิวสบายหน้า เหมือนว่าเราเป็นเป็นผิวธรรมชาติเราเลยค่ะ ผิวสวยแบบธรรมชาติเลย ถ้าใครไปต่อนะ สมมติว่าสาวๆออฟฟิศใช่ไหมคะ เลิกงานแล้วก็ไปไปอีเวนต์ต่อไปปาร์ตี้ไปหรือว่าไปทานข้าวเจอเพื่อนไปดินเนอร์ต่อนะคะ เป็นไงคะ อันนี้คือ everyday look คือแต่งแบบเร็วๆ แล้วก็ที่ไม่แต่งทุกๆวันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันหลังเอมี่จะมาสอนแม่ๆ แล้วก็แฟนคลับนะคะ แต่งหน้าที่แบบออกไปออกงานนะคะ แล้วก็เน้นความปกปิดมากยิ่งกว่าเดิมนะคะ